ก็บ่ได้ยิน
ลมจังเลย ลมแรงจัง สวัสดีพี่น้อง สบายดี
สบาย
พบพ้อกับเจ๊สีแล้วก็เจ๊เจี๊ยบจ้า
สวัสดีค่ะ
ไปไสคะ
ไปหาแมงกินูนค่ะ
คืออยู่บ่
ก็คือก็ต้องคือนะคะ
ขุดเป็นอยู่ติ
เป็น
ค่ะ มาเบิ่งว่านางสิได้จักโต เราไปขุดหางนาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนคือจะบ่ตกดอก มันตกทางอื่นแล้วเบิ่งทรง
ตกมาหมดนะ
เพิ่นไถขุดนาแล้วแล้ว แต่ว่าทันได้หว่านข้าวยังฟังฝนนี่นะ แต่ว่าปีนี้นางสีดำหมดค่ะ ไม่ได้หว่านนะคะ
นี่นางหว่านหมดค่ะ
คั่วบ่ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่พรนี่เพิ่นคั่วได้ หน้าหว่านเพิ่นได้หลายกว่าฮอดดำแต่ละปี
คันเฮาหว่านเฮาก็หว่านเบิดเลย บ่ต้องไปดำมัน คันว่าดำก็ดำเบิดเลย
แฮ่
เออ บ่แม่นสิหว่านครึ่งหนึ่ง ดำครึ่งหนึ่ง
ที่สิดำปีนี้ก็คือสิให้นางเฒ่านี่แหละค่ะ ไปดำซอย
เออ กูบ่ได้ดำนะ
คันนางบ่ยากย้ายดอกวะ
บ่ยากบ่
ใช่แล้วเฮาสิลงดอนใดนี่นะ ตอนนี้นี่แหละค่ะ หางนาที่เก่าค่ะ เห็ดก็คือยังบ่ทันออกดอกพี่น้องเอ้ย โทรถามนางตุ้ย แชทถามนางตุ้ยแล้วมื้อเช้านี่ ยังไม่ได้ออก นางว่า เห็นแต่
โกมกำลังออกเฮ้ย โกม
เห็ดบดนางว่ามันยังน้อย นางว่าเขาสิบ่เอาเบิดบ่
เออ เห็ดบดบดนั่นไว้ได้
ปะปะปะ เข้าป่านำกันมื้อนี้
วันนี้จะพาเข้าชมป่านะคะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด แต่ว่าคันขุดแมงจีนูนน่ะ คันมันมีขุยอะมั่นใจค่ะ แนวใดจังใดก็ได้
มันคือดึงคักแท้
เตรียมซื้อสองอันนะคะ อ้าว ดึงบ่คักกะงัวกะเข้าแล้วว่าอีบ้า มันลุ้นนำกันจะได้กี่ตัว ขอแมงขนูนเหรอ อยากได้กะขุดเอา มีปัญญามันกะขุดเอา
ขอขุดแมงขนูน
ฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย อุ๊ย อีนั่นมันเห็ดบ่เพิ่น <laughs> เอามาเสียมน่ะดวงหนึ่ง
นางหงคม
ขออยู่ขอกินนะคะ เจ้าถิ่นเจ้าฐาน เอ็นดูสองกระเทยเฒ่า คุยไม่จะหล่อค่ะ นั่นนะคะ บ่ฮู้จักเขาคุยแมงขนูน คุยแมงจิหล่อ มันทรงคืออยู่บ่คะ อยู่เหง้าไม้ค่ะ ไม่มีค่ะ นางว่านะ ยังบ่ทันฮอด ฝนจะยิๆ ฝนปล่อยๆ ค่ะ เจอแล้วเนี่ย ให้นางเฒ่าขุดดูค่ะว่านางจะได้กี่ตัว ไว้ฝนตกอีเหน่ามึง
ไม่จะว่าบ่ได้น้ำฝนนี่เลยเด้อค่ะ
ยุงสิบ่หามนางบ่คะ
บ่มียุง ฝนกำลังตก ทางแต่หากไม้จิ หลายแท้หากไม้นะคุณนะพ่อ
อ้าวก็อยู่ในเหงาไม้เนาะพี่นาง สั้นก็ขุดอยู่กลางไหนาเหรอวะ
สิบ่ได้ยังหากไม้นี่แหละ
เขาขุดนะเขาต้องเอาจกน้ำนะคะ สั้นแล้วก็ซับ ขุดแบบเธอเนี่ยเสี่ยงต่อการซับค่ะ
โอ้ยเสี่ยงต่อการเสียหูอีกครับ น่ะเสียแล้วหูน่ะ
ก็บอกว่าให้เอามือจกหา อะโก บ่ได้กลุ่มลูกกลุ่มผัวดอก บ่ได้คือ
เอาซับ
คุยจิรอ
ซับซะเนาะ
คุยจิรอก็มีนะคะ ไม่มีเพื่อนมาเหรอนะ เออ ตัวแรกแหกมานนะคะ เธอเท่าเป็นอยู่เห็นว่าก็ได้
เด่นหูหนึ่ง
ขุดอีร้อยขุด โอ้ย หลายหูเลย
โอ้ย หลายหูเลยเว้ย
ขุด ขุดร้อยขุด ขุด โอ้ย เขาสิเบิ่งเจ้าขุด อันนี้คุยแมงกิลีดตีหลอ นี่ไง หนึ่งไขวย
กิลีดตายจ้ะ
เออ เนาะ มีแต่คุยแมงขนูน ว่าแต่มีเหงาไม้
ตายเลย
ว่าแต่มีเหงาไม้ โอ้ย ฝนกระตกพี่น้องค่ะ ห้ามนางกระเทยสองนาง
จับหัวมัน
โอ้ย เขาบอกเขาขุด เขากับมือชี้นำ มันอ่อนหูมันไว้ ค่ะ
โอ้ย มันแห้ง ตื้นๆ ได้เว้ย
เออ พอได้จ้ะ มันสิเลิกอีหยังไม่ขนุน เนี่ย เกลือค่ะ ไว้อะไร ไม่ใช่ค่ะ นี่คือขวยแม่
ก้นบ่คือซ่อนฮะ ก้นบ่คือบ่ซ่อนบ่
แต่มึงบ่มักซ่อนเนาะ เธอเป็นคนบ่มักซ่อนนะเฒ่า
ไผว่า โอ้ย ฝนแน่ ได้เห็ดหัวอาดทาง
พี่น้องมึงไง ฮะ ก็พี่น้องมึงไง
อ้ายกูบอก
โอ้ย
อ่ะ
ขุดไม่ถนัดเลย นางก็ไม่สอนนะคะ นางอยู่เดียวเดียวดาย นางยังไม่มีผัวนะ ทำไมนางไม่หาผัวมาอยู่ด้วยฮะ เหมือนคนขุดเลย นี่มันก็มีอยู่
นี่นะ
เยอะเนี่ย
ถ้าเราต้น
หนึ่งตัว มีอีกไหม
แสงตะเวนจ้า มองยืนกรัน น้ำตาหยดเงา รับใหม่สุดเหงา
ตัวเดียวค่ะ
โอ้ย เมื่อคืนน่าแท้นี่นะ เขาจะเหงาคักเหงาแน่แท้ สิคนลงนะคะ
เป็นแมนซี่เข้าไปอยู่ ก็อันนั้น เข้าใจ
ขุด เสียบน้อยๆ ก็เคยเนาะ
ก็ยอมค่ะ บ่ได้ก็บ่เอาหุ่น ได้บ่คะ
บ่ได้ยอมบ่คะ น้ำมันจะ
เขามาขุดเบิดแล้วนี่ โอ้ มีแต่ฮอยเขาขุดเบิด เรามาทีหลัง เราจะได้ไหม เขาไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆ เป็นแมงขนุนสี่ห้าหกตัว
ขอแมงขนุนเนี่ยเด้อ
ขอเห็ดปวกแน่ เอา เจ๊เบิ่งดูมันมีน้ำลายอยู่บ่ หอย เออ น้ำลายปอดๆ อยู่ หาอันนี้พอได้หอยค่ะวะ
ป้า
โอ้ย
กำลังอันนั้น
มันกำลังจะออกนะคะ
เออ เห็ดปวก
เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ คือบ่เห็ดปวกไก่ใหญ่นะสะ
เห็ดปวกไก่ใหญ่
นี่ไง ขวยหนึ่ง
มันหกเนาะเฮ้ย
อ้าว ป่านาง
ก็ใบตอง
โอ้โห
มันคือแบบกินอันนู้น โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ได้แค่เนี้ย
ไว้ค่ะ หกแล้ว
นี่โอ้ย โอ้ย ใหม่ๆ ตั้งแต่ขุดมายังไม่ได้ตัวที่มันอยู่กับผัวกับเมียเลย นางก็ได้แต่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเดียวดาย อยู่คนเดียวจริงๆ เหรอ อยู่คนเดียว โอ้ย คนเดียวก็เอาคนเดียว ขอนำไผเดี๋ยวนี้นะ มึงอยากได้มึงก็ขุดเอาติ ตามึงมันบ่เห็นเลย เปิดหาตินาง ถึงแล้วค่ะ นางอยู่คนเดียวอีกแล้ว รูหนึ่งไหม รูหนึ่ง ไม่ใช่ อันนี้ คันแม่นซ่ามันซ้อนกันนะเนาะ มันกะคุยหนึ่งมันก็ได้สักสองก็ยังไคได้เว้ย อันนี้แหละ ตั้งว่าบ่เคี่ยวอหลี ตั้งว่าเธอไม่เคี่ยวนะคะ ไม่เคี่ยวก็เอาตัวดี มันก็อยู่รกจังเลยเนาะ ทำไมเธออยู่รกจัง รกฉันก็มุดเข้ามาเอา ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆ เป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอน ยังพอหลบทัน เอามาเบิ่งนางขุดดูค่ะ ขุดผู้ใดก็เสีย ขุดผู้ใดก็เสีย นางเฒ่า มือน่ะมีไว้เฮ็ดหยัง นำหามัน นี่ บัดกันโซ่กล้องแล้วพัดว่าได้ ของอยากเฮ็ดเอาหน้านะเฮ้ย สุดนางก็เปิดไล่อันยั่วยุงนะคะ ยุงก็ยังบ่กินนางค่ะ เลือดนางน่ะคือสิขมขื่นอีหลีค่ะ ยุงก็จนบ่กล้ากิน
เหม็น
เลือดเหม็น เลือดนะ เอ้ย
อันนี้เพิ่นคือบ่มีซะ ฮู้ซื่อๆ บ่
ฮู้ซื่อๆ แหละมันบ่คดนั่นดีแล้ว ไปรูใหม่ต่อ
แม่ อะกูยเบิ่ง ฮูบักใหญ่
<laughs> เลนมัน ไป เขี่ยสิคะ คิดซะว่าเป็นไก่แม่ลูกอ่อน อ่ะ ฮูนี่นางสิได้คือสิเสีย เบิ่งจากการขุดแล้ว น่าจะได้
คันเห็นฮูมันก็บ่พลาดสิเด้อ
นางว่านะ ก็ซ้ำผู้ชายนั่นแหละ คันเห็นแล้วก็สบตาปิ๊งๆ แล้วก็แม่นบ่พลาด นางว่า
บ่นะคะ บ่พลาดนะคะ
ว้าย พัดแต่ขุดมา เขาก็ได้ตอนนี้เพิ่นอยู่กับผัวกับเมียเพิ่น เออ เบิ่งทิวของกันแล้วไทย น้ำตาไหลลงยาวยาว หนาวตำหัวใจตึง น้ำหนาวตำหัวใจตึง ลองความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้า นอนเติม มันก็พอได้ขุดอยู่ค่ะ พอได้ขุดไปเรื่อยๆ มันได้จักโตดิ ฮะ จักโต แต่กับถุงส่งกูมา
ห่วย มันบ่มีหม่องใส่
น้องมันก็โยนเข้าหิง
ตะขาบไปนี่
อยากมีหมู่ เฒ่าปานนี้ก็ยังอยากมีหมู่อยู่ ก็ไปหาคบรุ่นเจ้าของกว่า หมู่พออยากมีหมู่เด็กน้อย มีผัวก็อยากมีผัวเด็กน้อย คันผัว
ด่าเลยนะ
คันผัวเฒ่าซ้ำกัน เพราะว่าบ่เอา ตีว่ามันบ่มีแข้วจังซั่นจังซี่ บัดเพิ่นน่ะนะ เหลือแต่เอ็นกักซากอยู่
แข้วก็ยังอยู่เด้ล่ะ
แข้วยังก็ได้แล้วเหลืองเออเฮออยู่ แข้วน่ะก็กินขี้บ่คะ <laughs> มันไม่ใช่ต้นไม้ โอ้ย ต้นหญ้า อะไรไม่มีอีกแล้ว ส่วนหมู่มาน่ะบ่มีอีกแล้ว โอ้ย แสงตะเวนจ้า น้องอยู่ไกล น้ำตาหลกเงา ไปขุดกับนางตุ๋ยมันคือซ่อนดีแท้วะ อันนี้พอแต่ขุดมา มันก็มีคู่เดียวนะคะ ที่ซ่อนนะคะ เห็นไหมเนี่ย นางไม่ซ่อนอีกแล้วอะ นางต้องอยู่เงาไม้ใหญ่บ่ นางจังสิซ่อน เฮ้อ นางต้องอยู่เงาไม้ใหญ่ๆ บ่ นางจังสิซ่อน อันนี้มันขวายไม่กี่หลอ ลงไปก็มีแต่รากไม้ค่ะ จมยังเขา ฮะ มึงจมที่สร้าง ก็ขุดในเงาไม้มันก็มีฮากไม้แล้ววะ นี่ เอา หนึ่งตัว แล้วเธอจะมีเพี้ยนไหม โอ้ย เพี้ยนกับตัวท้อ อีสังนี่ คือมีเมียน้อยแท้ อันนี้คือผัวมันบ่ โอ้โกย ซ้อนกี่ตัวคะ โอ้ย จะมันมีแต่ฮากไม้แท้อีนาวมึง กูสิขุดได้บ่ เอาขุดลัดเอา ขุดลัดเอาได้บ่ อ้า เห็นบ่ มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา ข้อยบอกว่าเจ้าจะเฮ็ดฮูโคตรฮูเลี้ยวไว้ เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง มีอีกไหมคะ ยังมีอีกไหมคะ มีอีกไหม หมดแล้ว โอ้ย เจออีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว อยู่คนเดียวอีกแล้ว ก็พอมีอยู่ นานๆ ทีเจอที ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อุ้ย หนึ่ง สอง แถวนี้มีสองจ้า จ้า กี่ตัวคะ
ตัวเดียว
ขุดตั้งนานได้ตัวเดียวเหรอ
สองหูนี่ โอเค มันขนุนสองคุย แม่นบ่คุยนี่ บ่แม่นดอก จุนั่นน่ะ
จุมันก็แม่นมันนั่นแหละ เปิดเบิ่งติ
นะ
เออ คันมันอยู่ในเงาไม้มันก็แม่นหมดแหละ
แม่น
นางใส่ถุงกระเป๋า นางใส่กระเป๋าส่ง จักโตคะ
สามโตได้สองฮูเลย
ขุดมาเฮิงๆ น่ะได้สองฮูนี่ มาลุ้นเด้อฮูนี่
ไปค่ะ
ว่านางเหลืองสิได้บ่
นางดำมาได้ไปแล้วบ่
จริงนะนางเห็นหลายฮูอยู่แต่ว่านางเฮ็ดฮูเสีย
บ่ได้เสียเลย คนละมันออก
โอ้ย เนี่ยยุงน่ะไปกินอีเฒ่าพุ่น ผู้มันยั่วอยู่น่ะ มาขอฉันหยังแน่ๆ นาๆ ฉันบ่ให้กิน เลือดฉันมันหวาน ไปกินของเฒ่าพุ่น อีเฒ่าเอิ้นเอาได้ โอ้ย ยุงนะ
มาพี่
กินเลือดแซ่บมันปุบไป
ซอดก็บ่ซอด
มันคือได้ยากแท้เลย
บ่ซอดเฮ้ย
ดึงจนเอ็นแขนขึ้น
ซอดนะคะ
ว้าย สองตัวค่ะ ใช้ลิ้นนะ <laughs> เออ ลิ้นการได้ออีเฒ่านี่ไหว สามผู้บะ
จังว่าพ่อแม่
ก็เรียกว่าเขาขุดเอาฮูละ 10 ตัว
เขาได้สามก็มีเลยซอดนะ
นี่ไง ได้จักซาวละบุ นิดหน่อย บอกให้ไปกินนางเฒ่า ให้ไปกินนางเฒ่านางแซ่บ อย่ามากินสันนางสีนั่น
น่าจะให้ยุ่งก็ได้ แต่ฉันไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> กินมันโลด บ่อาบน้ำก็ได้ เออเนาะ มึงน่ะแสดงว่า มึงน่ะใส่ยากันยุงไปในตู้ มึงบ่อาบน้ำนะ
เออ มึงจำไว้ เป็นเฮ็ดข้าวป่า มึงจะอาบน้ำ
<laughs> จื่อไว้เด้อพี่น้องเอ้ย สูตรนางเฒ่านั่น ถ้าบ่อยากให้ยุงกินแล้วอย่าอาบน้ำ นางว่า
ยุงก็บ่ใกล้ ให้ก็บ่ตอม
แทนที่มันหอม มันเฮ็ดก็บ่ใกล้ เซอระเบ
ให้กินต้องมีกระดาษ มากินน้ำนี่นี่ บ่อน้อยจำไม่ได้เฮ้ย
โอ้ย
บ่ได้ลบคุ
อีนี่ฮูอันนั้นนะ ฮูจักจั่นนะ
แต่บ่เคยขาดน้ำนะ
ฮูจักจั่นนี่นี่
ฮูจักจั่นเนี่ย
นี่
คนรถเขาเอา
โห มันสิเทิง มันเลิกได้
บ่เลิก มันฮูอันไข่มัน
เบิ่งก็สิลองขุดเบิ่ง เลิกก็สิลองขุดเบิ่ง ว่ามันสิเถิงบ่
ไข่อยู่บ่ มันหลายหน่อย ปล่อยมันออกลูกแพร่พันธุ์จะเฮ้ย หอยก็บ่อยากมีเลยเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ แต่หอยเน่าๆ มั้งนะ
เออ สังเกตนี่หอยอัน
ยังไม่ถึง 50 ตัวเลย
หอยกว้างอันนี้ตะกี้แถวหน้าน่ะบ่ได้อึดเดียวนี้
โอ้ย เมื่อยนะคะ ต่อให้ปีนต้นงิ้ว ฉันก็คงต้องปีน เพิ่มพลังก่อนค่ะ ฉันมีเสบียงนะคะ
คนละมี
ก็แบ่งให้อยู่ดอก
เบิ่งแม่มือ
ก็ยังสวยเหมือนเดิม
ล้างก่อน
ไม่ต้องค่ะ ก็ไม่ต้องจับ
โอ้ย มันอันนั้นเบิดเลย
มาเด้อกินขนมพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำมึงสิล้างน่ะกะขุ่นปานน้ำขี้เป็ด พักยกก่อนค่ะ ยังไม่ถึง 50 ค่ะ ใกล้จะถึง 50 แล้ว ดีที่มันมีเสบียง วาย โอ้ย ขุยมันหลาย เจ้าเขาขุดมาแล้ว เขามาขุดก่อนฮาว โอ้ย
นี่เดี๋ยวเขาขี่มาก่อน
แค้นค่ะ ก็เรายากเนาะ
ครับว่า
โออิชินะคะ
เฮ้ย ได้หอยเลือกหน่วยหนึ่งหน่วยอ้วนอวด จะมาถามดูคิดว่ามีน้ำลายบ่มี
อีกห่อหนึ่ง อะไรเนี่ย กะลี่ไข่ บินหวยไข่ 3474 355 ย่อเว้า
หวยออกยังเมื่อนี้ เบิร์นวันเกิดมึงนะ เอาเลขบ้านมึงบอก
22 ค่ะ หวยเวียดนามมันออก 22 ไม่ได้ซื้อค่ะ บ้านเลขที่ 226 นางก็ไปออก 22 สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้
ต่อ
เอามาตี เราลงทางลมนะ เอา คนละอย่าง เราจะไปต่อนะคะ
ใช่ในตำรวจ
เราจะไปต่อ แต่ว่าคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ลงคลิปสวยค่ะ เดี๋ยวนี้ตื่นมาแล้วก็ซักชุดพี่อันเกมาให้นะ เสียไปให้หมอลำเลือก ให้เป็นแม่ยกค่ะ
ไปเที่ยวซะบ่
แม่ยกเจย โอเค
เดี๋ยวพี่น้อง ลาเนาะ
ยังเพิ่งจะได้ 50 ตัวเอง
ตื่นมาก็บ่ได้ไปไสค่ะ นั่งเฝ้าอยู่ ลูกสาวค่ะ
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเด้อ ขุดบ่ได้ก็ได้ 50 เอาอีก 50 มันจังปันกันครึ่ง มันจังปันกันลงโตเนาะ